สวัสดีนักเรียนชั้นป .2/1 ทุกคนนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วกับคาบเรียนที่ 2 วิชาคณิตศาสตร์หลักกับคุณครูว่านค่ะ ให้นักเรียนเตรียมหยิบหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดรอคุณครูที่หน้าที่ 17 เราจะทำแบบฝึกหัดต่อจากของเดิม คือเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกและการลบซึ่งในวันนี้เนี่ยจะเป็นช้อยให้นักเรียนกาและเลือกคำตอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะมาทำตัวอย่างให้นักเรียนดูเนี่ยทั้งหมด 5 ข้อนะคะ แล้วที่เหลืออีก 15 ข้อเนี่ยนักเรียนลองไปคิดและวิเคราะห์ดูนะคะ แล้วมาตรวจกันวันเปิดเรียนนะคะ ว่าใครจะสามารถเป็นคนเก่งทำได้ถูกหมดทุกข้อเลย เดี๋ยวเราไปพบกับบทเรียนกันเลยค่ะ
นักเรียนหยิบหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 17 รอครูเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะ ในเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ซึ่งการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นกระบวนการหาคำตอบของปัญหา ซึ่งบางปัญหาเนี่ยจะมีวิธีแก้ไขเนี่ยที่หลากหลายวิธีเลย บางปัญหาเนี่ยอาจจะมีการแก้ไขที่ซับซ้อน ในแบบฝึกหัดนี้เนี่ยจะกล่าวถึงโจทย์ปัญหาเนี่ยในเรื่องของการบวกและการลบ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยตนเองนะคะ วิธีการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยอย่างแรกจำได้ไหมที่ครูเคยบอก อันแรกคือต้องพิจารณาโจทย์ก่อนว่าโจทย์เนี่ยต้องการจะทราบอะไรนะคะ หรือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะ สิ่งที่สองคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเนี่ยโจทย์ที่เราอ่านเนี่ยกำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะคะ และอันที่3เงื่อนไขที่บอกความสัมพันธ์ ซึ่งอาจจะอยู่ในลักษณะของการบวกหรือการลบก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันเลยค่ะ เปิดดูหน้าที่ 17 เลยนะคะ ในตอนที่2 เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์โจทย์พร้อมกันนะคะ ว่ามีวิธีการทำแบบไหน ให้นักเรียนเตรียมกระดาษทดขึ้นมาด้วยนะคะ 1 แผ่นค่ะ ตอนที่2นะคะ ซึ่งตอนที่1เนี่ยเราทำกันไปแล้วในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ตอนที่2เนี่ยเรามาอ่านคำสั่งก่อน คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกกากบาทคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ เรามาดูโจทย์กันนะคะ พ่อมีแม่วัว 98 ตัว พ่อมีลูกวัวน้อยกว่าแม่วัว 39 ตัว พ่อมีลูกวัวกี่ตัวนะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่โจทย์อยากจะทราบคืออะไร สิ่งที่โจทย์อยากจะทราบก็คือ พ่อมีลูกวัวทั้งหมดกี่ตัว และเรามาดูต่อในสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้นะคะ ในสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ พ่อเนี่ยมีแม่วัว
98 ตัวนะคะ แล้วพ่อเนี่ยมีจำนวนลูกวัวน้อยกว่าแม่วัว 39 ตัว เราก็มาวิเคราะห์แล้วว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเราจะสามารถหาวิธีการคิดหาคำตอบด้วยวิธีการบวกหรือลบนะคะ จำนวนที่น้อยกว่าเราจะต้องเอาตัวเลขทั้ง2ตัวนี้มาลบกัน ก็คือเอาจำนวนแม่วัว 98 ตัวนะคะ ลบด้วยจับจำนวนของลูกวัวที่มีจำนวนน้อยกว่า 39 ตัว นักเรียนสามารถเขียนลงไปในกระดาษทดได้เลยนะคะ แล้วในแบบฝึกหัดเนี่ยนักเรียนสามารถแสดงเป็นโจทย์ปัญหา ได้เลยนะคะ ก็คือเขียนกำกับไว้เลยค่ะ 98 ลบ 39 แล้วเราก็ไปคิดในกระดาษทดเพื่อหาคำตอบนะคะ 98 ลบ 39 จำวิธีการลบที่ครูเคยสอนได้ไหมคะ9 8 ลบ 9 ไม่ได้ เราต้องไปขอยืม 9 ตัวหน้านะคะ ไปขอยืมมา 1 จาก 9 เนี่ยก็จะเหลือ 8 18 ตัวเนี้ย8 ตัวเนี้ยก็จะกลายเป็น 18 เสร็จแล้วนักเรียนสามารถลบได้ไหมคะ ให้นักเรียนใช้วิธีการนับต่อแบบที่ครูสอนในห้องเรียนนะคะ ก็คือ 9 นับต่อให้ถึง 18 นะคะ เตรียมนิ้วขึ้นมาเลย 9 แล้วเท่าไหร่ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ได้ทั้งหมดกี่นิ้วคะ 9 นักเรียนก็ใส่ 9 ลงไป 8 ลบ 3 8 ชูมา 8 ลบออก 3 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 5 นักเรียนก็ใส่ 5 ลงไป คำตอบที่ได้ของข้อนี้คือเท่าไหร่คะ คือ 59 ตัว พ่อจะมีลูกวัวทั้งหมด 59 ตัว นักเรียนก็กากบาทข้อนี้ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้ว 1 ข้อง่ายไหมคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันค่ะ เราก็จะมาช่วยกันคิดข้อที่ 2 กันนะคะ ซึ่งข้อที่ 2 เนี่ยอาจจะค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ข้อที่ 2 เขาบอกว่า จิ๋ว สูง 100 เซนติเมตรนะคะ แจ๋วเตี้ยกว่าจิ๋ว 9 เซนติเมตร จุ๋มเตี้ยกว่าแจ๋ว 12 เซนติเมตร อยากจะทราบว่าจุ๋มสูงเท่าไหร่ เรามาดูกันว่าสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้คือ ตัวเลขอะไรบ้าง เขากำหนดส่วนสูงของจิ๋วนะคะ คือ 100 เซนติเมตร จิ๋ว 100 เซนติเมตรนะคะ แต่เราไม่รู้ส่วนสูงของแจ๋วกับจุ๋ม เราจะต้องหาคำตอบของ ส่วนสูงของแจ๋วกับจุ๋มก่อนนะคะ โดยที่เขากำหนดมาให้แค่ว่า
แจ๋วเนี่ยเตี้ยกว่าจิ๋วแสดงว่าเราต้องเอาตัวเลขที่เตี้ยกว่าเนี่ยไปลบส่วนสูงของจิ๋วถึงจะได้คำตอบเป็นส่วนสูงของแจ๋วนะคะเราก็เอา100นะคะ ไปลบกับ9นะคะอ่ะ0ลบ9ได้ไหมไม่ได้เราก็ไปขอยืมนะคะไปขอยืม0 0ไม่มีให้ยืมเราก็ไปยืม1นะคะ1ตัวนี้ก็จะกลายเป็น0เลย จาก0จะกลายเป็น10นะคะแล้วให้0ตัวนี้ยืมก็จะเหลือ9นะคะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น10ทีนี้เราก็ทำการลบได้แล้วค่ะ10ลบ9เหลือเท่าไหร่เอ่ยเหลือ1นะคะ9มีตัวลบด้วยไหมไม่มีก็ดึงลงมาเลยตอนนี้เนี่ยเราก็ทราบส่วนสูงของแจ๋วแล้วนะคะซึ่งแจ๋วเนี่ยจะสูงทั้งหมด 91 เซนติเมตร ต่อไปเขาถามว่าเขายังมีอีกว่า จุ๋มเนี่ยเตี้ยกว่าแจ๋ว12เซนติเมตรนะคะแล้วเขาอยากรู้ส่วนสูงของจุ๋ม ว่าจุ๋มเนี่ยสูงเท่าไหร่นะคะ โดยที่ว่าเขาบอกว่าจุ๋มเตี้ยกว่าแจ๋วตอนนี้เรารู้ส่วนสูงของแจ๋วแล้วใช่ไหมคะก็คือ91เซนติเมตรจุ๋มเตี้ยกว่าแจ๋ว12เซนติเมตรเราก็เอาไปลบเลยนะคะ เอา12ไปลบ91นะคะซึ่งเป็นส่วนสูงของแจ๋วนะคะอ่ะ1ลบ2ได้ไหมไม่ได้เราก็ไปขอยืม9นะคะ9เนี่ยก็จะเหลือ8นะคะ1ก็จะกลายเป็น11เลยแล้วนักเรียนเนี่ยเหมือนเดิมค่ะใช้วิธีการนับต่อ2นับต่อให้ถึง11ว่าได้เท่าไหร่อ่ะเตรียมนิ้วขึ้นมาเลย2แล้วอะไร3 4 5 6 7 8 9 10 11ได้เท่าไหร่คะได้9ใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียน9ลงไปเลย นะคะเสร็จแล้ว8ลบ1ได้เท่าไหร่ได้7นะคะตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าจุ๋มสูงเท่าไหร่ จุ๋มสูงเท่าไหร่เอ่ย79เซนดูสิคะว่ามีคำตอบไหมเจอแล้ว79เซน นักเรียนก็กาลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะข้อที่2ยากไหมคะต่อไปครูบอกแล้วว่าครูจะทำตัวอย่างให้นักเรียนดู5ข้อนะคะเรามาดูข้อที่3กันเลยค่ะ ข้อที่3นะคะโจทย์มีให้ว่า1หนัก37กิโลกรัม หนูหนักกว่า1 9กิโลกรัม หนูหนักกี่กิโลกรัมนะคะสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรหนูหนักกี่กิโลกรัม แล้วสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ล่ะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ 1 เนี่ยหนัก 37 กิโลกรัม แต่หนูหนักกว่า 1 ถ้าจำนวนที่มากกว่านะคะ เราจะต้องหาคำตอบด้วยวิธีการบวกค่ะ ก็คือเราเอาไปตั้งในกระดาษทดได้เลยนะคะ 37 นะคะ บวกกับ 9 37 บวก 9 ค่ะ เอาตัวเลขมากไว้ในใจคือเลข 9 นะคะ 9 ล่ะ แล้วจู 7 ขึ้นมา นับต่อเลยค่ะ 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 16 นะคะ นักเรียนก็ใส่ 6 ทด 1 เสร็จแล้วเหลือเลข 3 มีตัวบวกด้วยไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เราก็บวกกับตัวทด 3 บวก 1 เป็น 4 เราก็ใส่ 4 ลงมาเลย ข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะ คำตอบที่ได้คือเท่าไหร่ 46 ตอนนี้เราได้คำตอบของน้ำหนักหนูแล้ว หนูก็หนัก 46 กิโลกรัม เจอไหมคะ ถ้าเจอคำตอบแล้ว นักเรียนก็กากบาทลงไปได้เลยนะคะ ข้อนี้ง่ายมากเลย ต่อไปเรามาดูข้อที่ 4 ข้อที่ 4 เนี่ย เราจะเห็นตัวเลขทั้งหมด 3 ตัว ดูแล้วจะค่อนข้างซับซ้อนแน่เลยนะคะ ซึ่งข้อที่ 4 เนี่ย โจทย์เขามีให้บอกว่า ตัวฉันเนี่ยมีเงินอยู่ 80 บาท ซื้อมะนาวไป 28 บาท เพื่อนเอามาใช้หนี้ 15 บาท ฉันเหลือเงินกี่บาท นักเรียนสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เลยนะคะตัวฉันมีเงิน 80 บาท ซื้อมะนาวไปแสดงว่าจะต้องเอาไปลบแน่เลยนะคะ 28 บาท เราจะต้องหาคำตอบของตัวเลขที่เหลือก่อนว่าเหลือเท่าไหร่ โดยการใส่วงเล็บลงไปเลยนะคะ เพื่อนใช้หนี้ 15 บาท แสดงว่ามีเงินเพิ่มเข้ามา เราก็เอาไปบวก 15และเราไปคิดในกระดาษทดได้เลยนะคะ 80 ลบ 28 0 ลบ 8 ได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องไปขอยืมนะคะ 8 ก็จะเหลือ 7 0 ก็จะกลายเป็น 10 ทันทีเลย 10 ลบ 8 ได้เท่าไหร่เอ่ย เหลือ 2 นักเรียนใส่ 2 ลงไปเลยค่ะ 7 ลบ 2 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 5เสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จนะคะ เรายังเหลือตัวเลขอีก 1 ตัว ก็คือเงินที่เพื่อนใช้หนี้มา เอามาบวก 15 5 บวก 2 ได้เท่าไหร่เอ่ย 7 ใส่ลงไปเลย 5 บวก 1 ได้ 6 ได้คำตอบแล้ว เห็นไหมคะ ว่ามันไม่ยากอย่างที่เราคิด คำตอบคือเท่าไหร่คะ 67 เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีไหมมี เราก็กากบาทลงไปเลยค่ะ ว่าได้ 67 นะคะ 4 ข้อแล้วนะคะ ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายกันดีกว่า ข้อสุดท้ายมีตัวเลข 3 ตัวเหมือนกันเลย ดูซิว่าจะมีการคิดที่ซับซ้อนไหมนะคะ ข้อสุดท้ายคือข้อที่ 5 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 5 ก่อนเลยนะคะ ข้อที่ 5 เนี่ยโจทย์มันมีบอกว่า นิติมีเงินอยู่ 55 บาท นัจรีมีเงินมากกว่านิติ 36 บาท ปรีดามีเงินน้อยกว่านัจรี 29 บาท ปรีดามีเงินกี่บาทนะคะ จากโจทย์ข้อนี้มีตัวเลขทั้งหมด 3 ตัวให้เราวิเคราะห์นะคะ ซึ่งคำตอบเขาให้หาจำนวนเงินของปรีดา แต่ตอนนี้เรารู้จำนวนเงินอยู่แค่คนเดียวคือจำนวนเงินของนิตินะคะ วิธีการคิดคือเราจะมาหาจำนวนเงินของทีละคน ก็คือเราจะมาหาจำนวนเงินของนัจรีก่อน ซึ่งเขาบอกว่านัจรีเนี่ยมีเงินมากกว่านิติ วิธีการคิดก็คือนักเรียนจะต้องเอาจำนวนเงินของนิตินะคะ มาบวกเพิ่มกับจำนวนเงินของนัจรีที่มีมากกว่าคือ 36 นะคะ เราก็คิดเลย5บวก6เป็น 11 ก็ใส่ 1 ทด 1 5บวก1บวกจำนวนทดนะคะเป็น 6 บวกอีก 3 เป็น 9 เราก็ใส่ 9 ไป ตอนนี้เราได้จำนวนเงินของนัจรีแล้วก็คือ 91 บาทนะคะ แล้วเขาบอกอีกว่าปรีดาเนี่ยมีเงินน้อยกว่านัจรี 29 บาท เราก็เอาจำนวนเงินของนัจรีมานะคะ น้อยกว่าก็คือเอาไปลบกับ 29 นะคะทำการลบ1ลบ9ไม่ได้ก็ไปยืม 9 ตัวหน้านะคะ เหลือ 8 1 ก็กลายเป็น 11 นะคะ 11ลบ9ก็ได้ 2 นักเรียนก็เขียนไปเลยนะคะ8ลบ2ก็ได้เท่าไหร่เอ่ย8ลบ2ก็เหลือ 6 นะคะคำตอบที่ได้นี่คือจำนวนเงินของปรีดานะคะ ปรีดาเนี่ยจะมีเงินอยู่ 62 บาทนะคะ นักเรียนก็ดูช้อยแล้วก็กาลงไปเลยเสร็จแล้วนะคะ ตัวอย่างทั้งหมด 5 ข้อ ที่เหลืออีก 15 ข้อนะคะ นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะ จากข้อที่ 6 จนถึงข้อ 20 นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดตรวจพร้อมกันในวันเปิดเรียนนะคะ จะมาดูซิว่าใครจะเป็นคนเก่ง และสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเนี่ยได้ถูกหมดทุกข้อเลย แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ